ครับขอกล่าวสวัสดีชมผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้เราจะมาแคสเกมกับคุณมากนะครับผม
แม็กเกมโอเวอร์ทีวีเฟยแล้วอย่าลืมไปกราบตีนคุณผู้ชมด้วยนะ
นั่นแหละครับผม เออ นั่นแหละครับผมอย่าพูดสาธเพลงเราอะ พี วี พี เถอะครับ
รอแป๊บหนึ่งครับ กำลังเข้ามาครับเสิร์ฟคุณที่คุณหลุด
หน้าจอคุณแม็กดำครับผมแต่ของผมว่าละเข้าครับผม โอเคถ้าเกิดเสียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ไม่ต้องขออภัยหรอกเสียงพัดลมก็ดังพอแล้วเนี่ย
เออ ไม่เปิดเราก็จะร้อนครับผม
เอาเลยครับผม
รอเซิร์ฟโหลดแบบต่อไปแล้วก็รอคุณแม็กด้วยนะครับผม
อีกำลังเข้าอยู่นะครับผม
โอเค
ฝากติดตามช่อง วี วี เว็บ ด้วยนะครับไม่ต้องเวฟคุงนะครับ
โฟร์ คูเฟยโฟร์คู
วี เว็บ เออนั่นแหละ เปลี่ยนชื่อ
เอานะครับผมตอนนี้กำลังจะเข้ามาเซลอาร์อีกสิบเตอร์ไปต่อสำหรับคุย ตัวต้องรอครับผม
มันตัดต่อได้ไหมเนี่ยตัดต่อไปก่อนเลย
เอา อืม เออผมจะเอาคุณแม็กกี้แล้วผมโอเค
เดี๋ยวโดน ไปรอที่เลสก่อนเลยไม่ได้ครับ
ผมจะไปสีแดงนะครับผมคุณแม็กกี้ก็จะไปสี อะไรนะ
น้ำเงินนะครับ
น้ำเงินนะครับผม
ไม่อยู่แดงแรงฤทธิ์หรอก พิชิตแมลงสาบ ครับแล้วก็ รู้จักสีแดงกันนะครับทุกคนสีแดงแรงฤทธิ์พิชิตแมลงสาบสีน้ำเงินเป้าขาดแมลงสาบเข้ารู
นี่ครับคุณเห็นไหมครับ คุณเห็นชื่อใครครับ
แม็กเกมโอเวอร์ทีวีนะครับ
เออผมว่า
แต่งก็เต็มยศเลย ทำให้แหลกยังไงเวลาคนเข้าแมว เป็นไรเหรอเจ๊ในเจ๊
นี่เป็นการแบบ ใช้โปรแกรมนี้อ่านไหมครับครั้งแรกนะครับคุณแบ็คครับ
อ๋อโปรแกรมชื่ออะไร
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
อ๋อแล้วมันใช้ได้ไงเนี่ย
ก็ตัวอย่างครับผม
เอาเรื่องของมึง <laughs>
คุณแม็กกี้ยังโหลดไม่เสร็จนะครับผม
เดี๋ยว คือตอนนี้บางคนจะเห็นตัวผม จากจากจากที่เขาบอกครับจากที่โค้ชเขาบอก จะเห็นตัวผมเข้าไปครับแต่ผมยังดาวน์โหลดข้อมูลอยู่ครับ กำลังจะเข้าไปครับ
มันชอบเป็นแบบนี้นะครับผม
อืม กระตุกด้วยครับผม
เปิดครับผม ไม่ต้องครับผม
รอรอรอแบบนั้น โอ้เวอร์ชันใหม่มีเสียงปีนขึ้นบันไดด้วยเหรอ อืมเขาเงียบมาแล้วมาแล้วผมจะรีบไปที่น้ำเงินนะครับ มาเลยยะผมเอ๊ะอย่าเพิ่งบุกก่อนดิข้ารู้นะว่าเจ้าบุกเพราะข้ามาจากด้านบน
เดี๋ยวคุณแม่ครับผมว่าต้องมี คนอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือคุณอะไรครับ
คุณ เขาชื่อว่าบอสนะครับมาจากช่อง Sun Channel เอ้ย Sun Channel ไหน ช่องคนอื่นก็ไม่ถูก
คุณแม่ครับผมประสบปัญหาครับผมผมไม่มี
แหลกใช่ไหมครับ
ผมไม่มี intro ครับผมผมอยากให้คุณทำให้หน่อยครับผม
อืมจุดใหญ่ไปครับครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำ intro ครับ ผมไม่สอนคุณนะครับแต่ให้คุณโฟร์เขาไปสอนพวกคุณเอง
ใช่ครับผมเดี๋ยว
เก็ตนะครับ
คุณแม่ครับผมพวกเราประสบปัญหาอย่างหนึ่งครับผม
อะไรเอ่ย
มึงนี่ครับผม แล้วก็ไม่ไหวแล้วครับผมไม่รู้
พูดอะไรล่ะครับผม
ไอ้เหี้ยไม่งพูดไปครับผมได้สัตว์
มาผมเข้ามาแล้วสามสองหนึ่งเริ่มเกมมาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรกเขาหรือเปล่าเลย
ทุย ตอนนี้พวกเรามีแค่สองคนแต่ ในอนาคตอาจจะมีสามคนแล้วอาจจะเต็มเลยก็ได้
แป๊บแป๊บแป๊บขอพักเบรกอืมใส่เกราะทองครับ
มาซื้อชุดกอทองเหรอ
มาแล้วครับ
คุณ คุณบอสครับคุณสนคุณสนใจจะเล่นด้วยไหมครับ
ผมรู้อย่างเดียวตอนนี้มี ไอไอตัวบ้าอะไรไม่รู้ลอยหัวผมนะ
คุณบอสกำลังจะเข้ามาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ผมมีเรื่องสปีดเทสติ้งครับผม ผมก็ยิงเอแบ็กไปครับผม
ยิงก็ไม่โดนนะยาผม
มึงก็ไม่โดนกูอีกตาย
ว่าใครไฟตัวเองก่อนนะ ว่าใครไฟ
เออไอ้เชี่ย
ว่าใครไฟเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ในเกมนี้ผมแม่นธนูสุดนะครับในบรรดาเพื่อนของผมครับ หกคนหกคนนะครับมี มีไม่มีช่องอยู่สองคนนะครับคือคนที่ชื่อว่าอีกกับปายแล้วก็มีผมกับ Sun Channel แล้วก็โฟร์นะครับ ยิงเฉียดหัว
มึงคิดว่ากูมึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอไอ้เชี่ย
ยิงก็ไม่โดน ไม่ได้มาอะไรนะข้านี่แหละ ข้าอยู่นิ่งๆรอเองได้เลยนะเนี่ย โอ้เชี่ย เฮ้ยไกลเกิน <laughs>
ไอ้เชี่ยกูต้องไปยิงเบียร์แล้ว
มาดิ ว้าวว้าว มาดินะรออยู่ <laughs> มาดินะ
ว้าว
อย่าอย่ากูยิ่งกว่า Windows Maker จาก Overwatch อีก
เรียบอสในเกมกำลังจะเข้ามานะครับผม
ลีฟใครชื่อลีฟวะ
บอสครับผมคุณ บอส
Sun Channel ใช่ไหมใช่ Sun Channel เปล่าครับ
อืม ใช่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 
Sun Sun Channel ครับ
เอา
แล้วผมก็ขอ
เดี๋ยวแล้วเกิดมาเราต้องอยู่ตรงไหนทางกระตุก
มามาบูมาบู
โอ้เป็นกรรมการแป๊บนึงทางกระตุกหรือเปล่าแป๊บนึง
อยาอยาอยา
โอเค
มันจะมีทางลงอยู่
เอ้ามีทางลงเหรอ
มันมันจะมีป้ายเขียนนะว่าให้ไป red หรือไป blue
เออไปบูดีกว่า
เอ้ย
สีฟ้า
นี่ อย่างนี้
สี สีของกีฬาสีของผมบูเป็นสีรักของผมเลย ใครอยู่สีบู
ผมครับ
อ่ะใคร
โอเวอร์ทีครับ
ก็บอกว่าผมก็นึกว่าเป็นผมเป็นผมเล่น
คุณบอสครับคุณมาช่วยผมได้ไหมครับ
แล้วหนึ่งอันดับแพ้
คุณบอสคุณยืนสีไหนครับ เหี้ยไม่มีใครช่วยกูเลย
ไม่บอกไม่ได้บอกว่าบูนี่บอกว่าสกายบู บอกสกายบู
เออ
ก็ผมมันในทีมสกายบู จะเข้าไป
แบบ
เย้ victory
อ่ะคุณบอสคุณก็ต้องไปสีแดงหมดเลยครับผม
victory
อืม
ชนะโดยการที่มันยิงกันดูโดยผมครั้งเดียว
บอสบอสอยู่สีไหน
อืม สีฟ้าไอ้สีสกายบู
ไอ้เชี่ย
สกายบู
แสดงว่าไอ้แม็กก็ต้องไปอยู่
มาห้องลับแป๊บ มาห้องลับแป๊บ มีถังไหม มีอะไรไหม มีแค่นี้
เฮ้ยมีนี่ไง
เนี่ยใต้ปราสาทอะใต้ปราสาทของเองก็มี
อ๋อ
อืมเป็นแคตเตอร์อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่ศึกษา map ก่อนมาเล่นเลย
ไอ้เชี่ยไม่อยากเลย คุณบอสครับ
อืม
อุ้ยมีบ้านต้นไม้ด้วยอ่ะ
คุณแม่ครับคุณต้องไปอยู่สีแดงหรือสีอะไร
เออใช่
อุ้ยมีดาบทอง
ครับผมเพราะว่า
ผมอยู่น้ำเงินแน่นอนไม่ต้องห่วง
มีดาบทอง
เฮ้ย Sun Channel อยู่สีไหนกันแน่
อยู่สีสกายบู
Sky Blue ไม่รู้จักรู้แต่สกายวอล
เออ
เออสกายบอ
พวกคุณครับผมตอนนี้ผมเป็นกรรมการผู้ใหญ่พวกคุณฆ่ากันครับผมช่างไม่ครับว่าจะอยู่สีไหน
ใครยิงวะ
คุณบอสครับผมผมผมกับเขาไปอยู่ที่
คุณไม่ตายเสียงเลย แล้วมันยิงหมูตายเลย
เฮ้ยคุณบอสครับผมผมประสบปัญหาอย่างหนึ่งครับผม
ไม่ใช่ลีฟเลย
ยิง ยิงธนูไม่เป็น
นะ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 
ไม่ใช่ครับผมผมทำ intro ไม่เป็นครับผมผมอยากให้ท่านอาจารย์บอสทำให้หน่อย
เอ้ย นี่ไงนี่ไง
ยิงแม่นกว่ากูเหรอยิงแม่น
ยิงไม่โดน
เอาครับ
ยิงแม่นกว่าเหรอ
คุณแม่ครับคุณอยู่สีไหนครับ
สีน้ำเงินน้ำเงินตีกัน คือเขามาน้ำเงินแล้วก็ต้องให้เขาเป็นน้ำเงินไป
โอเคผมอยู่คุณบอสเจอในเกมแล้วคุณแม่ เขาอยู่ที่กำแพงครับผมเขายิงสวนไปสวนมานะครับผม อ่าตอนนี้
ตอนนี้ผมเสียเปรียบอะเขาอยู่ตรงบ้านต้นไม้อะแล้วผมก็มองไม่เห็นเขาอะ
โครงสร้างลิขิต
<laughs> เปิดไฟปุ๊บผมเห็นเลย
เออคือมาก็กูปุ๊บเอ็ดแบ็คแบ็คทีวีไปแล้ว
<laughs> ฉันแม่นธนูที่สุดในเกมนี้เราเล่น
อ่ะ เน็ต
ผมลิขิตมันเดินชับผ่าน
กันหนีอ่ะ กันหนีนี่ก็อันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผม
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เน้นหนีผมเน้นไฟ
เฮ้ยบอลกับพวกเราอยู่ด้วยกัน
มาไฟใกล้ๆเปล่าดู
อุ้ย
บอลพวกเราอยู่ด้วยกันนะ
ข้อหมูเหรอ
อืม อืม
มั่นใจเหรอ พี วี พี ลุมไงบอสชนะคนคนที่มันตั้งชื่อว่า X Cross อ่ะ ไอเด็กหน้าบ้าน
อืม
โอ้ปกติ
เฮ้ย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 ดาบดาบทองดาบทองหนีก่อน
เอาละครับคุณแม่คุณคุณแม่ก็ดีอะไรก็ปวดจังหวะนี้คุณแม่ก็ดีไม่อย่างความความสามารถคุณบอสโอ้โหคุณมันยังไล่ตามคุณบอสต้องยิงธนูไปสกัดก่อนนะครับผมจะยังไงคุณบอสเข้าไปแล้ว
จ้า ไป ไปแล้วโว้ย
คุณแม่คุณสปีแล้วโอ้ย คุณแม่กินอาหารเพื่อให้รีเจนเลือดแล้วก็มากลับมาสู้แล้วคุณบอสก็วิ่งตามคุณแม่สุดชีวิตนะครับผมแล้วก็จะบินบินกันแล้วแล้วก็คุณบอสคุณบอสก็ขึ้นมาแล้วผมคุณบอสขึ้นมาคุณแม่ก็ขึ้นมาอย่างกูกันคุณบอสที่โง่เขามากเลยนะครับผมคุณผู้ชมคุณเลี้ยงชุดเกราะสีทองนะครับผมนั่นแหละคุณแม่นะครับผม
ว้า ว ฉันมาแล
อ้าว
้ว
อ้าว
Surprise motherfucker
ถอยหมด
ฟักเกอร์ผมมีชุดเกราะทองนั่นแหละครับผมคุณแม่ครับผม โอ้ยคุณแม่โดนแล
โอ้ย้
วคุณแม่จะ
เฮ้ยไปปล้นไปปล้นไปปล้นชุดเกราะทองแป๊บ
คุณแม็ก
อุ้ยเลยอุ้ยนึกว่ามันใช้ดาบเหล็กดาบทอง
มีดาบเหล็กด้วยแต่แต่บนดาบทอง
เอาเป็นว่าแบบนี้ซันชาแนลเป็นฝ่ายชนะ
โอเค
ไป และตาผมเป็นกรรมการยัง
ไม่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  เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าใช่ไหมครับหรือเล่นต่อเลยคลิปนี้
ใช่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว
สำหรับวันนี้
ก็ขอลาไปก่อน
แล้วก็บวกกันมันเลยบวกฟอย
โอ้ย แล้วแล้วอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผม
สับตะไคร้ดีกว่า
กดตะไคร้ด้วยครับ
กด กดสับครั้งดีกว่า
กดตะไคร้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแรงกดดันให้ผมนะครับผม
เอาตัด
บ๊ายบาย
โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
นี่นี่นี่แป๊บนึงแป๊บนึงนี่นี่นี่ดูซุปเปอร์แมนแห่งประเทศไทย
ไหนวะ
หยุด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 ก่อนหยุดก่อน
นี่ เห็นนี่ฉันนี่แหละฮาวจอแดน
ไหนว่ากูหันไม่ได้
เว้ย
ไอ้โง่
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันจะไม่ตายอีกสัตว์โอเค
บายบาย
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่ไง กูปักเลย
จบแล้วนะ